สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะครูยุ้ยจะพานักเรียนนะคะ มาดูในเรื่องของวงกลมนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของมุมในครึ่งวงกลมนะคะนักเรียน มุมในครึ่งวงกลมก็เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมแบบหนึ่งนะคะ ที่มีความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้น มีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของเส้นรอบวงเสมอ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ศึกษาสมบัติของมุมในครึ่งวงกลมดังที่จะกล่าวดังต่อไปนี้ เรากำหนดให้วงกลม O นะคะ มีส่วนของเส้นตรง เอ ซี ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะคะ แล้วให้นักเรียนพิจารณามุมในส่วนโค้งต่อไปนี้ เราจะเห็นว่าจากรูปนะคะ มุม เอ โอ ซี ซึ่งเป็นมุมตรงที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และมุม เอ บี ซี ก็เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง เอ ซี นะคะ เราจะเห็นว่านะคะจากทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมุมในส่วนโค้งของวงกลม และมุมที่จุดศูนย์กลาง ก็จะได้ว่ามุม เอ บี ซี มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ซึ่งสามารถสรุปออกมาเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับขนาดของมุมในครึ่งวงกลมได้ว่า มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด เก้าสิบ องศา หรือเท่ากับ หนึ่ง มุมฉากค่ะ และสำหรับทฤษฎีในเบื้องต้นนะคะ เรายังสามารถพิสูจน์ได้อีกหลายวิธี ซึ่งในที่นี้ครูจะนำเสนอวิธีพิสูจน์ โดยใช้ความรู้เรื่องรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ดังต่อไปนี้นะคะ เรากำหนดให้วงกลม O มี มีส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะคะ ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม และมุม เอ บี ซี ก็เป็นมุมในครึ่งวงกลม เราต้องการพิสูจน์ว่ามุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศาหรือไม่นะคะ ก็มาดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะในการพิสูจน์เราจะลากส่วนของเส้นตรง โอ บี นะคะ โดยที่ส่วนของเส้นตรง โอ บี นั้นจะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ เอ เพราะว่าทั้งคู่ต่างเป็นอะไรคะ รัศมีของวงกลมค่ะ ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้มุมที่หนึ่งเท่ากับมุมที่สอง เพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็จะมีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ และต่อไปนะคะ เนื่องจาก โอ บี เท่ากับ โอ ซี เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน ก็จะได้ว่ามุมสามเท่ากับมุมสี่ใช่ไหมคะ เพราะเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามุมหนึ่งบวกมุมสองบวกมุมสามบวกมุมสี่จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่านะคะเป็นขนาดของมุมภายในทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม รวมกันจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือสองมุมฉากใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้เท่ากับ สองคูณมุมหนึ่งบวกกับสองคูณมุมสาม หลังจากนั้นนะคะก็จะได้สองคูณมุมที่หนึ่งบวกสองคูณมุมที่สามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่ามุมที่หนึ่งเท่ากับมุมที่สองและมุมที่สามเท่ากับมุมที่สี่ เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสองจึงมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุมใดมุมหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะได้ว่ามุมหนึ่งบวกมุมสามเท่ากับเก้าสิบ องศา ดังนั้นมุม เอ บี ซี ก็จะเท่ากับเก้าสิบ องศาค่ะ นะคะ จบไปแล้วนะคะในการพิสูจน์ในเรื่องของมุมในครึ่งวงกลมนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมาใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมในครึ่งวงกลม มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง เอ ซี นะคะให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม โอ นะคะ และเราก็กำหนดมุม ซี เอ ดี นะคะ มีขนาดเท่ากับ สี่สิบสอง องศา จงหาขนาดของมุม เอ บี ดี นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราให้มุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศาแล้ว เหตุผลเพราะว่ามุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เอ บี ซี คือมุมในครึ่งวงกลมนะคะ ตามทฤษฎีที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น และจากนั้นนะคะก็จะได้ว่ามุม ซี เอ ดี เท่ากับ สี่สิบสอง องศา เพราะโจทย์กำหนดให้ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีส่วนโค้ง ซี ดี ที่รองรับมุม ซี บี ดี อยู่ และก็รองรับมุม ซี เอ ดี อยู่ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ สี่สิบสอง องศา เพราะฉะนั้นเราจะได้มุม ซี บี ดี เท่ากับ สี่สิบสอง องศาไปด้วย เพราะว่าเป็นมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้ว่ามุมในครึ่งวงกลม เอ บี ซี เท่ากับมุม ซี บี ดี บวกมุม เอ บี ดี หรือเท่ากับ เก้าสิบ เท่ากับ สี่สิบสอง บวกมุม เอ บี ดี หลังจากนั้นนะคะเราจะหาขนาดของมุม เอ บี ดี เราก็ใช้สมบัติของการเท่ากันใช่ไหมคะ นำ สี่สิบสอง มาลบออกทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็น เอ บี ดี เท่ากับ เก้าสิบ ลบ สี่สิบสอง เหลือเท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้นมุม เอ บี ดี จึงมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด องศา เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่า กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ ให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O นะคะ และมุม เอ ซี โอ มีขนาดเท่ากับ สามสิบห้า องศา จงหาขนาดของมุม โอ บี ซี นะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ จากภาพนะคะ เราจะได้ขนาดของมุมในครึ่งวงกลม เอ ซี บี เท่ากับ เก้าสิบ องศาใช่ไหมคะ โดยที่มุม เอ ซี บี นั้นก็จะประกอบด้วยมุม เอ ซี โอ บวกกับมุม โอ ซี บี ใช่ไหมคะ แทนค่าก็จะได้เป็น เก้าสิบ เท่ากับ สามสิบห้า บวก โอ ซี บี ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ โอ ซี บี ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ลบ สามสิบห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า องศา เนื่องจากมุม โอ ซี บี เท่ากับมุม โอ บี ซี นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบห้า องศา เหตุผลที่เท่ากันก็เพราะว่าเราจะเห็นว่า ส่วนของเส้นตรง โอ ซี และส่วนของเส้นตรง โอ บี นะคะ มีขนาดยาวเท่ากัน เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลม แล้วก็เป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอ บี ซี นะคะ จึงทำให้มุมที่ฐาน โอ ซี บี เท่ากับมุม โอ บี ซี เพราะฉะนั้นมุม โอ บี ซี จึงมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า องศาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดถัดไปเลยนะคะ จากรูปนะคะ เราจะได้มุม เอ ซี บี นะคะ เป็นมุมในครึ่งวงกลม O นะคะ และมุม บี เอ ซี เท่ากับ สามสิบสอง องศานะคะ จงหาขนาดของมุม บี ซี โอ วิธีคิดนะคะ เราจะเห็นว่าจากมุมในครึ่งวงกลม เอ ซี บี เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็จะได้มุม บี เอ ซี เท่ากับมุม เอ ซี โอ ซึ่งเท่ากับ สามสิบสอง องศา เหตุผลเพราะว่าเป็นมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เนื่องจากว่า เอ โอ และ ซี โอ มีความยาวเท่ากัน เพราะว่าเป็นรัศมีของวงกลมใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เกิดมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมุมในครึ่งวงกลมมาเท่ากับ เอ ซี โอ บวก บี ซี โอ แทนค่าก็จะได้เป็น เก้าสิบ เท่ากับ สามสิบสอง บวก บี ซี โอ นะคะ หาค่า บี ซี โอ ก็จะได้เป็น บี ซี โอ เท่ากับ เก้าสิบ ลบ สามสิบสอง เท่ากับ ห้าสิบแปด องศา ดังนั้นนะคะ มุม บี ซี โอ ก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด องศานะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะว่าที่เราผ่านมาในชั่วโมงนี้เราได้อะไรบ้างนะคะ จะเห็นว่าเราใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับมุมในครึ่งวงกลมดังภาพนะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ ที่ปรากฏตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีมุม เอ บี ซี เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุมในครึ่งวงกลมนะคะ จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือว่าเท่ากับ หนึ่ง มุมฉากนะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของมุมในครึ่งของวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันอีกทีหนึ่งในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย